สวัสดีครับลูกค้า ตู้ ATS ที่ลูกค้าสั่งประกอบตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ การใช้งานตู้ ATS ตัวนี้นะครับ สำหรับ ระบบไฟฟ้าสำรอง ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของลูกค้านะครับ ตอนนี้ผม จะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ ว่าวิธีการใช้งานตัวตู้ ATS นะครับ ใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ จะเป็น Three Phase นะครับ เป็น Three Phase 4 Wire นะครับ แต่ตอนนี้ผมต่อเป็น Single Phase เพื่อจะ test ให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น Three Phase ให้นะครับ ตัว Smart Gen นะครับ นะแล้วก็ lamp นะครับ Pilot lamp นะครับ เริ่มต้นจากตัว terminal ก่อนนะครับ terminal นี่ก็จะมีทั้งหมด อยู่ 3-4 ชุดนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดของไฟหลักก็คือไฟหลวงนะครับ ไฟสำรอง เครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ terminal ของ control นะครับ แล้วก็ remote start นะครับ remote start ก็คือคู่นี้นะครับ 5 กับ 6 ครับ ด้าน load นะครับ ด้าน load นะครับ ก็คือสี terminal นี้นะครับ ตัว ATS นะครับ รุ่น GLQ7 นะครับ ขนาด 63 แอมป์ 4 pole นะครับ แล้วก็ circuit breaker ครับ ด้านบนนะครับ ด้านซ้ายมือนี่จะเป็น ไฟฟ้าหลักก็คือการไฟฟ้านะครับ ตัวถัดมาก็เป็นไฟฟ้าสำรองของเครื่องปั่นไฟนะครับ เป็นเบรกเกอร์ main นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเบรกเกอร์ control นะครับ ผมจะมาสาธิตเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ ผมจะสั่งให้ ATS close นะครับ close manual ด้วยมือเพื่อจะให้ลูกค้าทำความเข้าใจก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโค้ด ตัว ATS ตัวที่1นะครับ เบอร์1นะครับ จะมีไฟไปเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ตำแหน่งของ ATS อยู่ที่ตำแหน่ง ไฟหลักอยู่แล้วนะครับ จะจ่ายเป็นเพาไปนะครับ สัญญาณเป็นเพานะครับ เดี๋ยวผมโค้ดตำแหน่งที่2นะครับ ก็คือไฟ gen นะครับ ATS ก็จะสลับมาที่ฝั่งของ generator นะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็น generator นะครับ แล้วก็จะหยุดจ่ายนะครับ จ่ายเป็นเพาครับ ตอนนี้ ผมสาธิตการ test งานเบื้องต้นเป็น manual นะครับ ถ้าหน้าจอเนี่ยที่สังเกตว่า ตัวนี้ผมต้องใช้ PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับในการเชื่อมต่อตัว HAT 520 เพื่อสำหรับการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าให้เป็น Single Phase ก็ได้เป็น Three Phase ก็ได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยคือ ผมแนะนำนะครับให้ต่อ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อย on system เข้าระบบ นะครับ ตอนนี้เรามาดูตำแหน่งที่เป็น auto นะครับ auto ผมก็จะเลื่อนที่ หน้าจอของโน้ตบุ๊กนะครับตัว Smart Gen ก็เลื่อนไปตำแหน่ง auto นะครับ auto นี่คืออัตโนมัติแล้วนะครับจะสั่งการส่งสัญญาณรีโมทไปที่เครื่องปั่นไฟนะครับ ตอนนี้ถ้าลูกค้าเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นั่นคือตัว Smart Gen นะครับมันโชว์ status อยู่ว่าโค้ดอยู่ฝั่งของ ไฟสำรองนะครับคือเครื่องปั่นไฟนะครับหรือที่หน้าจอของ Smart Gen นะครับมันก็จะมีหลอดสีแดงขึ้นนะครับ หลอดสีเขียวก็จะดับไป หน้าจอก็จะโชว์ที่ปุ่มนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับว่าคือมันโค้ดอยู่ นะครับ โค้ดอยู่ที่ฝั่งของไฟสำรองนะครับผมสามารถสั่งโค้ดจากหน้าจอตรงนี้ได้ครับในขณะที่ตัวเนี้ยเราสามารถเลื่อนให้เป็น auto manual นะครับผมโค้ดตัวที่1ก็ได้นะครับ ใครเห็นไหมครับสัญลักษณ์มาที่ ตัวที่1แล้วนะครับ ส่วน ATS ก็ มันก็จะสลับไปที่ฝั่ง ไฟหลักนะครับ แล้วมันก็จะดับไปนะครับ โค้ดตัวที่2ครับ นะครับมันก็จะสลับมาตัวที่2ก็คือไฟสำรองนะครับ สักพักมันก็จะดับไปนะครับตาม timer ที่เราตั้งนะครับ ตอนนี้ผมจะ เปลี่ยนจาก manual เป็น auto นะครับแล้วเราจะมาดูว่าตัว ATS มันทำงานยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งของเครื่อง ตัว ATS นะครับอยู่ตำแหน่งไฟสำรองนะครับก็ ไม่ต้องแปลกใจไปครับเพราะว่า เราให้ไฟเจนมันทำงานอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปตำแหน่ง auto นะครับ ด้านล่างก่อนนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าตอนนี้ที่เมืองจีนเองเนี่ยต้องเกาะติดกันให้ดีนะครับเพราะว่าบางแผงหลังเนี่ยจะยังไม่ยุติลงณตอนนี้เนื่องจากฝนจะยังคงตกต่อไป
ที่เบิร์น เสร็จแล้วก็เรามาเลื่อนที่ออโต้
และเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้คุยกับทางอาจารย์ร่มฉัตรไปเป็นอาจารย์อยู่ที่เมืองจีนนะครับ อาจารย์บอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเมืองจีนเองนะครับเอาคนเข้าของมณฑลเหอหนานและเมืองเจิ้งโจวเนี่ย
เดี๋ยวผมจะจำลองครับจะจำลองสาธิต จำลองว่าไฟดับนะครับ
ประมาณ 3 ล้านกว่าคนฮะ
ก็คือการดับไฟ
เพราะว่าการต้องอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนเพื่อมุ่ง 280,000 คน
นะครับ แล้วลูกค้าสังเกตดีๆตรง
ในพื้นที่ทางการเกษตร
terminal ที่ 5 ที่ 6 นะครับ
ไป ประมาณ 200,000 กว่าเอเคอร์เลยนะครับ ความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้ตำแหน่ง
จากณปัจจุบันประมาณอยู่ที่
ของ 5 กับ 6 เนี่ยอย่าจะยังไม่โค้ดเพราะว่า
1,200 ล้านหยวนนะครับ
ไฟมันอยู่ในสถานะที่เป็นปกติ
ตามแผนที่อาจารย์บอกเนี่ยมณฑลเหอหนานจะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรเป็นหลักแต่ด้วยความที่น้ำเข้าไปท่วมแม้กระทั่งเมืองเอกของเขาอย่างเจิ้งโจวด้วยก็ได้รับความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจก็เลยสูงเพิ่มเติมเข้าไปอีก
นะครับ
ขณะเดียวกันภูมิศาสตร์หรือว่าที่ตั้งนะครับของตัวมณฑลเหอหนานเนี่ยจะมีภูเขาสูงเนี่ยล้อมรอบถึง3ทิศทางด้วยกัน ก็เลยทำให้เวลาเมฆ